วันนี้พามาดูการทำอาหารแบบลาวสไตล์นะครับ อาหารลาวสไตล์ชื่อเมนูว่าซุปพัก ภาษาลาวคือซุปพัก มีเสียงแบบซาวแท็กเลยนะครับ คือคล้ายๆกับยำนะแฟนผมเนี่ยจะไปหายอดผัก ยอดผักรอบๆรั้วเลยครับ ในบริเวณบ้านเนี่ยครับ แต่ก็ต้องเด็ดมาเอาเฉพาะยอดแล้วก็เด็ดไอ้ตัวที่แก่ๆออกแล้วก็ไปล้างอย่างดีนะครับ มีอะไรบ้างแม่ มี
บวบ
ยอดบวบครับอาคาอ่อน ดอกฟักทอง ยอดฟักทองนี่หญ้าใช่ไหม ยอดหญ้านะครับอย่างนี้ฟักทอง ชะอมนะครับ ยอดชะอม กวางตุ้งนะครับ ยอดผักอะไรที่อยู่ในบริเวณบ้านเนี่ย เอามาทำได้หมดเลยนะครับ ผักโขมครับ เอาไปลวกหรือเอาไปนึ่งก็ได้ครับ ดูหน้าหน้าตาซะก่อน น่ากินมาก
มันกระเจี๊ยบ
อืม เมื่อกี้เห็นยอดผักกูดด้วยนะครับ แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้คือ ขิง
ถ้าเป็นขิงบ้านก็จะหอม
อ๋อ ต้องเป็นขิงบ้านถึงจะหอมนะ
เร็วๆกินข้างหน้าแล้ว มันเป็นพริกแล้ว อันนี้
นะครับเราจะใส่งานะครับ งาคั่วหอมๆโรยลงไป แล้วก็อันนี้เป็น พริกแห้งกับ
มีพริก
ขิงใช่ไหมอ่า
ขิงค่ะขิงแก่แล้วก็กระเทียม
ขิงแก่แล้วก็กระเทียมนะครับตำใส่กันนี่ละ คือเมนูนี้จะขาดขิงแก่ไม่ได้เลยนะครับ เป็นส่วนผสมสำคัญที่ทำให้ ซุปพักเป็นซุปพักนะครับ
สุภาพ
อืม ปรุงรสตามชอบนะครับ ใส่น้ำปลาใส่ อืมเสร็จแล้วนะครับ พร้อมรับประทานโอ้ เรียบร้อยครับกับเมนูซุปผัก หรือว่ายำยอดผักนั่นเองกลิ่นงากับกลิ่นขิงนะครับหอมมาก